สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าว ประจำวันอังคารที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะคะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีดีขึ้นมากค่ะ พร้อมกับเรื่องของ ครอบครัวป้านิดที่สูญหายไป จากการที่ถูกอุ้มไปกว่า 2 เดือน รายละเอียดมีเพิ่มเติมนะคะสักครู่กลับมาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเพียง 3 รายค่ะโดยมาจากในจังหวัดนะคะ ผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วทั้งสิ้น 34,945 ราย รักษาตัวจนกระทั่งหายดีแล้วกลับบ้านได้ 41 ราย กำลังรักษาตัวอยู่ที่ 209 รายค่ะ การเสียชีวิตนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายน รวมมีผู้เสียชีวิต 199 รายนะคะ สถานการณ์โควิด -19 แม้ว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่จะมีลดลงเหลือเลขหลักหน่วยแล้วก็ตามแต่ทว่า ก็ต้องไม่ประมาท แล้วก็ใช้ชีวิตเว้นระยะห่างยังคง รักษา ในห้วงของระยะห่างไว้ให้ดีนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหลังจากออกพ้นชายคาบ้าน ล้วงแคะแกะเกาในส่วนของ3อวัยวะตาจมูกปากจะเป็นสื่อที่นำเชื้อโรคโดยเฉพาะโควิดเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่าย ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เรื่องของป้านิดที่หายตัวไปนะคะถูกลูกหนี้อุ้มหายไปกว่า2 เดือนนั้นในวันนี้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ทางทหารพร้อมด้วยอาสาสมัครร่วมกตัญญูค่ะ ลงปูพรมค้นหาชิ้นส่วนขาและแขนพร้อมด้วยกระเป๋าเป้และกระเป๋าสตางค์นะคะหวังว่าได้ของครบสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็จะเชิญวิญญาณของป้านิด ไปทำพิธีทางศาสนา
ครับอยู่ตรงเลยบ้านล้างมาประมาณสัก โลนึงครับประมาณนั้นแหละ
ร้อยตรีนพรัตน์สังวรอายุ 62 ปีสามีของป้านิดหรือว่านางนิดสังวร ได้ขอรับการสนับสนุนกำลังทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ จำนวน 15 นาย กำลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูลพบุรี 10 นาย และญาติอีกกว่า 10 คน ลงพื้นที่บริเวณคลองซอยคู่ขนานกับคลองชัยนาทป่าสักหมู่ที่ 1 ตำบลกกโก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นวันที่ 2 เพื่อค้นหาหลักฐานของนางนิดในจุดพบโครงกระดูกและขยายพื้นที่ออกไป เพื่อค้นหากระเป๋าเป้ กระเป๋าสตางค์หนังหลุย ซึ่งมีเงินจำนวนหลักหมื่นติดตัวมา ของนางนิดที่สะพายติดตัวเป็นประจำ ซึ่งภายในจะมีเอกสารส่วนตัวและสมุดธนาคาร พร้อมด้วยทรัพย์สินเช่นสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือ ที่สำหรับยังต้องการ ก็คือส่วนของกระดูกท่อนแขนและขาขวาที่ยังไม่พบ ซึ่งในการค้นหาได้ใช้กำลังทหารอาสาร่วมกตัญญู ลงเดินหน้ากระดานในป่ากระถินระยะ รัศมี 50 เมตร แต่ก็ยังไม่พบสิ่งใด จากนั้นได้ลงงมหาในคลองจุดที่พบกระโหลก โดยรื้อเอาผักปอดออกแล้วใช้มีดคว้าน หาสิ่งของ ต้องสงสัยใช้เวลาผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมง ปรากฏว่าพบรองเท้าหนังสีดำข้างซ้าย เมื่อเอาขึ้นมาตรวจสอบปรากฏว่าเป็นรองเท้าของป้านิดที่ใช้สวมใส่อยู่เป็นประจำ อีกทั้งยังสวมใส่ในวันที่หมวดโยมารับตัวอีกด้วย ซึ่งทางร้อยโทนพรัตน์สามีนางนิดได้เดินมาตรวจสอบร่องรอยต่างๆบริเวณป่าหญ้าข้างทาง พบมีร่องรอยของล้อรถยนต์ขับลงมาจากถนนคันคลองสายลพบุรีบ้านกลับ ห่างจากแยกถนนเลี่ยงเมืองประมาณ 1 กิโลเมตร ตรงกับกล้องวงจรปิดที่เห็นรถหมวดโยจอดอยู่บริเวณนี้ คาดว่าหมวดโยน่าจะทำร้าย โดยใช้ของแข็งตีเข้าที่หน้าผากของนางนิดจนหมดสติ เพราะดูจากกระโหลกมีรอยร้าวที่บริเวณกลางหน้าผาก จากนั้นหมวดโยคงขับรถลงถนน ขับลุยป่ามีต้นกระถินขึ้นชุกชุม เสร็จแล้วจอดรถอุ้มร่างของนางนิดโยนทิ้งลงคลอง ซึ่งมีความสูงประมาณ 5 เมตร แล้วขับหลบหนีออกไป สำหรับบริเวณที่เกิดเหตุถนนเส้นดังกล่าว จะไม่ค่อยมีรถชาวบ้านวิ่งผ่านไปมามากนัก อีกทั้งข้างทางยังเป็นป่าทางยาวประมาณ 5 กิโลเมตร ส่วนใหญ่จะมีคนมาแอบใช้เป็นที่ทิ้งขยะทำให้ไม่มีใครสงสัยรถที่วิ่งผ่านมา ด้านร้อยตรีนพรัตน์สังวรเปิดเผยว่า วันนี้ได้ขอสนับสนุนกำลังทหารมาร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูทำการตรวจค้นพื้นที่เพื่อหากระเป๋าประจำตัวของภรรยาที่หายไป ซึ่งอาจจะมีเงินทองเอกสารเก็บไว้กับท่อนแขนและท่อนขาที่ยังไม่ครบ ซึ่งจะต้องพยายามตามหาให้พบและครบทุกชิ้น ส่วนของร่างกายเพื่อที่จะได้นำเอาร่างที่สมบูรณ์ของภรรยาตนไปทำพิธีทางศาสนา ที่ผ่านมาครอบครัวได้ใช้เงินส่วนตัวในการติดตามหาตัวนางนิดหมดไปนับแสนบาทแล้ว และขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยติดตามหาตัวภรรยาจนถึงที่สุด
ครับอยู่ตรงเลยบ้านร้างมาประมาณสัก โลนึงครับประมาณนั้นแหละ
อืม เราก็ต้องลงสปอร์ตอยู่ดี
บอกผมอยากได้ขา
ดูข้างล่าง
เอานะน้องดูบังคับบัญชากับพี่เขาเลยนะเพราะผมหมดไม่มีความรู้เรื่องนี้นะน้องขาท่อนบนของแฟนนะข้างขวาแล้วก็แขน สองอย่างที่ต้องหาแค่นั้นเอง แต่ผู้หมวดจะได้เอาเมียไปทำพิธีดิ และอย่างนี้ตามสบายเลยไม่ต้องยืนตรง อีกอย่างนึงอ่ะ มันบัตรมันโยนตรงนี้แสดงว่ากระเป๋า ล็อกสัตว์ที่สะพายนะแต่กระเป๋าหลุยยาวๆเงี้ย มันต้องโยนล่อนทิ้งแถวๆเนี้ย เราต้องการหาเอกสาร เกี่ยวกับ ต่างๆอ่ะนะพยายามนิดนึงแบบว่าดึงทีละต้นต้นดูหน่อยแล้วก็ดูพวกกระดูกอะไรเงี้ย ไม่รีบนะไม่รีบ เดี๋ยวโดยการนำของพี่เขาเพราะพี่เขาชำนาญการด้านนี้นะ พี่ชำนาญการด้านนี้แล้วพี่เขาจะบังคับบัญชาสั่งเองว่าจะทำยังไง
นู้นนะแล้วก็แขนเจอช่วงข้างในนี้ เราก็จะปูพรมคือเนี่ยไล่ตั้งแต่นี่เลย ไล่ตั้งแต่นี่เลยเนี่ยยาว คือเดินเรียงหน้ากระดานไป ดูตรงไหนที่ว่าน่าสงสัยอะ รื้อเลย
แล้วพี่ครับไอ้พวกนี้ปั้นไหมครับ
คือเราแหวกก็ได้ถ้าอันไหนที่ว่านั่นอะไม่จำเป็นต้องฟัน แหวกดูสังเกต ชิ้นส่วนน่ะ มันจะสีออก ขาวขาว
เข้มกว่าไม้อ่ะ
ขาวขาวเข้มเข้ม เข้มหน่อยจะออกขาวขาวเข้มเหลืองเหลืองแดงๆอ่ะประมาณนี้ ก็คือยังไม่แห้งเต็มที่ ยังหน้ากระดานยาวเลยครับเนี่ยให้ชนนู่นเลยเนี่ยชนนี่เลย เนี่ยช่วงนี้ด้วยนะช่วงข้างล่างด้วย
เราพี่ ไม่ได้เลยไล่หน้ากระดานตามผมดิ อันนี้เดินตามแถว
ไล่หน้ากระดานดูเลยเราก็ดูเนี่ยเราดูริม
วันนี้กินอยู่ ถ่ายได้ปะ
ขึ้นสูงๆหน่อยตรงนั้นน่ะเพราะเดี๋ยวริมเผื่อริมหาริม
ทุกคนฝากรถที่มือมา ใช่มันมีร่องอยู่แต่นี้มันไอ้ร่องตรงลงจากถนนตรงไหนที่มองมาเมื่อกี้ เหรอ เนี่ยแต่พี่ว่ามันต้องฟางกระเป๋าผมบัตรลงนี่
เนี่ยมันจะเหวี่ยงตรงนี้แหละเนี่ยบัตรตรงเนี้ยต้องเหวี่ยงตรงนี้ลงไป
สำหรับช่วงเช้านี้เรานำกำลังทหารมาค้นหาในส่วนไหนครับเพิ่มเติมครับ
เพิ่มเติมคือจุดที่พบศพครับเพราะว่ามันยังขาดไอ้ท่อนขาส่วนบนแล้วก็แขนครับ
แล้วส่วนอะไรกระเป๋าหรืออะไรครับ
กระเป๋าล็อกแซก สะพายหลังครับเดี๋ยวให้ทหารช่วยค้นหา
ครับมีในกระเป๋ามีอะไรที่สำคัญที่น่าสนใจ
น่าจะมีเอกสารสองเอกสารทุกอาจจะมี เงินทองหรือเงินหรือทองเหลืออยู่บ้างไม่เหลือก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็ขอดูว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ครับผมครับผมที่ผ่านมา พี่รัฐได้ใช้เงินในการติดตาม
เยอะมากครับ
ไปประมาณเท่าไหร่หลักเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หลักแสนครับหลายแสนครับ
ครับผม มีความพึงพอใจในการทำงานในแต่ละฝ่ายอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีครับช่วยเหลือกันดีครับก็ขอบคุณครับ
คิดว่าวันนี้เราจะถ้าไม่เจอเราจะหยุดค้นหาไหม
ไม่ครับเพราะต้องเอาร่างแฟนที่สมบูรณ์ไปทำพิธีศาสนาครับ
ว่า ครับผมโอเค
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ